做这个在本处天下毛出定地成正地地将宝王地在天主有天主地成清水地所当有对有好开地主地天地就地将宝王当天地地对本地天天转手转水地最好地主断地地地平面地小地小天为地为世尊要说有你讲如来成主将金冠土度天天地战地天天我见上天心万天有心主地仙地花主在王中明了主天天见地地天地四地地天三四五日天四四六天地千万四如中国家在主言地神不神耶稣地国国流主天天将高王高乃至平来地不多多主王是耶是多天心仙人主仙主灵顶大应小节要所有的讲主爱明我随的所灵强点强强地四五人阮叫看顾三万仙人主灵魂好强点强强地世尊要所有的讲如来小天华清有魂好中叫看顾三天大天强有平天要断电土东为地地七日七夜出七八分在家中为日四地日做天水日所关中央地所春秋也两心礼拜行到中央地世尊要所有的讲如来菩萨菩萨出世求天天出世求天从一如来形象是多地一上天我地是天地地信用太子地罗太天
แต่สามเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ายังไง คนเยอะนะครับ เราไม่สอนให้ มีแค่ประมาณการ ขออะไรบ้างนะครับ
อ้าวนี่กลัวเราไม่ได้นะ
出世求天大天
อ๋อ
อยู่นี่แล้วเหรอ 将出世求地修天我大为将天地出世求天国
ปืนเนี่ย
为是来为主天贵所心就做我人将他的我天王天在当地
ดัง ปืน
ต่อนะครับสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ธุรกิจอย่างหนึ่งที่เรียกว่าธุรกิจร้านดอกไม้ นะครับธุรกิจร้านดอกไม้เนี่ยนะครับท่านครับก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับวัด หรือบริเวณศาลเจ้าครับเพราะว่า คนที่จะมาขอนั้นจะต้อง มาหลังจากขอมาขอหรือบางทีซื้อดอกไม้มาขอ นะครับพวกนี้ซื้อมาขอ พอขอเมื่อสำเร็จแล้ว ทำยังไงครับไปซื้อช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยมาซื้อใหญ่ๆมาเอามาขอบคุณท่านและแทนคำขอบคุณขอบคุณนะอะไรเงี้ยที่ท่านเทพที่ท่านให้เราในสิ่งนี้สิ่งนี้อย่างเงี้ยขอบคุณท่านที่ให้ได้ให้ให้เราสมหวังก็เป็นการ แก้บนอย่างในบ้านเราน่าจะเรียกว่าแก้บนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการไม่เหมือนกันนี่คือ ของเต๋าเป็นอย่างนี้นะครับก็เวลาจะมาขอก็ขอตรงนี้ก่อนแล้วก็
ขอได้ก็ต้องกลับมาแก้
ขอขอได้กลับมาแก้
ก็ต้องเจอกันอีก
ก็ต้องเจอก็ต้องใช้ไกด์คนเดิมอ่ะ
เออ
ไม่ใช้คนเดิมเขาไม่ให้ มาตรงนี้ท่านครับ ตรงนี้นะครับอยู่ใน อยู่ในวันนั้นเราไปที่ทะเลสาบเราเจอพระไภสัชยครุ เทพหมอเออเป็นพระหมอยาของพุทธนิกายมหายานนะครับ วันอันนี้เป็นเต๋าละ เต๋าคนนี้เทพที่เราจะไหว้เนี่ยเป็นผู้ที่ เรียกว่ามีตัวตนจริงในวรรณกรรมสามก๊กเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าปีก่อน เป็นผู้ที่เคยรักษากวนอูจากการที่ถูกธนูพิษยิงมาแล้ว พิษเข้าถึงกระดูกแล้วเขาสามารถผ่าตัดเอาพิษจากกระดูกนี้ออกมาได้แล้วก็เอายาผงสมานแผลให้กับกวนอูจน
อืม
จนแบบว่า รักษาจนแบบไม่ตายได้อะแทนที่กวนอูจะตายนะแต่กวนอูตอนนั้นก็ด้วยความที่มีแผลตัวเองแล้วแก่ว่ามั่นใจในตัวเองสูงไปรบกับนักรบหนุ่มก็แพ้เลยตายกวนอู
อืม อืม อืม
เขาเลยถามกวนอูว่าเจ้ายอมตายหรือว่ายอมเป็นมาฝั่งอยู่ฝั่งเดียวกันเราถ้ายอมตายกวนอูเลยถูกตัดหัว อ่ะพอมาถึงเรื่องของ
อืม
หมอคนนี้ชื่อว่าหมอเทวดาฮูโตหรือฮัวโต นะครับอยู่ตรงนี้ ใครดูหนังเรื่องวรรณกรรมสามก๊กจะรู้จักดี หมอเทวดาฮัวโตครับคนนี้ก็เสียชีวิตจากนั้นไม่นานเพราะว่า โจโฉครับ จะตายอ่ะเป็นมะเร็งสมองอ่ะ ก็เลยไปสั่งลูกน้องมาหาหมอที่เก่งที่สุดในปัตตภีนี้มาให้ได้มารักษาข้าข้าต้องอยู่เพื่อ
อืม อืม
คุ้มครองอะไรนะอำนาจของข้าอะไรพวกนี้สุดท้าย ก็เลยหามาได้ก็คือหมอเทวดาหัวโตนี่แหละแต่โจโฉรู้ว่าคนนี้เคยรักษากวนอูมาก่อนเลยไม่ไว้วางใจด้วยจิตใจ ที่คิดไม่ดีของตัวเอง
อืม
ไม่ไว้ใจหมอคนนี้สุดท้ายสั่งให้ลูกน้องตัวเองเอาหมอคนนี้ไปขังเพื่อบอกความจริงให้ได้ว่าเจ้ามาในเหตุผลด้วยอะไร
อืม
ไหนแหมจะมารักษาข้ารักษาข้าด้วยการผ่าตัดผ่าตัดก็ต้องวางยาสลบ
อา อาอา
ไอ้นี่คิดไม่ดีถ้าวางยาสลบข้าก็ตายข้าครับแป๊บเดียวเลย
อา
ก็เลยด้วยความไม่เชื่อใจหมอคนนี้
อา อา
ตัวเองเลยตายเลยครับโจโฉอวสานโจโฉใครดูหนังเรื่องสามก๊กละครสามก๊กดูตอนอวสานโจโฉเนี่ยจะมีเรื่องของหมอหัวโตอยู่สุดท้ายหมอหัวโตก็ถูกขังด้วยความที่แก่แล้ว ก็เลยตายง่ายพอตายในคุกก็เลยเขาในความเชื่อของคนคนเต๋าบอกว่าท่านก็กลายเป็นไปอยู่บนสวงสวรรค์กลายเป็นเทวดา ที่คอยรักษาสุขภาพให้กับคนโดยทั่วไปเวลาจะขอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพขอท่านเราจะขอเรื่องกับการสอบหมอพยาบาล
อืม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการรักษาคน มาขอท่านแล้วจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะครับหรือใครที่มีพ่อแม่พี่น้องที่สุขภาพไม่ดีบอกชื่อนามสกุลของผู้ที่ป่วยไข้ บอกกับท่าน
อืม
แล้วก็จะประสบเอ่อก็จะสุขภาพดีขึ้นนะครับอันนี้คือเทพของหมอนะครับอ่ะเดี๋ยว
อืม ขอให้อาม่าเดินได้
หมอเสร็จ ทางฝั่งนู้นด้านในองค์ขวานั้นจะเป็น
<chuckles> ขอให้อาม่าเดินได้ <laughs>
เทพฝานหู
เอาสิลองดูดิ
ศาสดาหลักของเทพเต๋า
<chuckles>
เทพฝานหูทั้งหมดเป็นผู้ที่สร้างโลก ตัวเองเสียชีวิตไปแล้วเส้นผมของเทพฝานหูกลายเป็นภูเขาเลือดของท่านกลายเป็นแม่น้ำบนโลกนี้นี่คือความเชื่อแบบเต๋านะแต่ว่านี่คือศาสดาองค์นี้นะครับ ส่วนองค์นี้เทพขุนเชียงเรารู้จักกันดีอยู่แล้วเรา เป็นปัญญาวันนี้ไปทะเลสาบพญานาคไปไหว้กันแล้ว แล้วที่ไปเอาดินสอปากกาเออเนี่ยครับโอเคครับ
เนี่ยขององค์เนี่ยแม่อาม่ายังได้
ส่วนทางฝั่งนี้ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นเทพพระอาทิตย์ ค้าขาย
เอาพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่น
พระอาทิตย์หมายถึงความสว่างเราค้าขายต้องความสว่างสวยใช่ไหมครับเห็นทางบอกโลกนี้จะดีเมื่อได้กราบไหว้ท่านแล้ว
ไม่ได้ เข้าไปได้
การค้าการขายของเราก็จะดีนั่นเองครับ และตรงนี้ ที่จะเป็นศาลเจ้าของต่างประเทศ นะครับจะต้องมี บ้านเรายังมีเลยทุกบ้านมีเทพอะไรรู้ไหมครับ ติดเนี้ย เจ้าเวลาศาล เทพน้ำทำไมเทพน้ำเกี่ยวอะไรกับ คือต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับมีเป็นพันองค์เต๋าอะแต่องค์เนี้ยในความเชื่อของคนค้าขายอะคืออะไร คือ น้ำครับไม่งั้นเวลาสุสานต้องมีถ้าต้องมีน้ำน้ำคือความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นเป็นทรัพย์ด้วย เมื่อกราบไหว้ท่านก็เปรียบเสมือนว่าจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขที่ปลอดภัย เงินทองไหลมาเทมาก็ใช่ไหมครับ ครับ อ่าไม่ครับ คือน้ำไว้หน้าบ้านบางทีก็มีนะเขาบอกเวลาน้ำอยู่หน้าบ้าน อ่าน้ำพุคืออะไรน้ำ ถ้าน้ำไหลกับน้ำพุไม่เหมือนกัน
อ่ะ
น้ำไหลไหลรินกับน้ำพุพุ่งพุ่งเนี่ย
จะไปไวเงี้ย
น้ำพุน้ำพุที่มันพุ่งพุ่งหมายถึงความคึกคักโดยมากจะอยู่แถวหน้าธนาคาร คนจะได้เอาเงินมาฝากไง ถ้าเป็นน้ำพุนะแต่ถ้าเป็นน้ำไหล นิ่งพวกนี้จะเป็นเหมือนกับ อาจารย์เป็นอะไรมีลูกศิษย์เยอะมีคนปกครองตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็เป็นที่ที่แบบคือคนจีนนะถ้าตามหลักฮวงจุ้ยใครมีที่แบบนี้ถือว่าเป็นที่ดินมังกรก็มีแล้วจะมีแต่ความร่ำรวยเงินบางคนไปตั้งเรือไปศึกษา
น้ำนิ่ง
สร้างธุรกิจสร้างอะไรก็ต้องตรงนี้ใครมาตักน้ำกินทางน้ำท่านไม่ได้ ท่านนี้สี่ร้อยกว่าปีแล้ว ในสมัยอดีต นะครับ ในมหาสมุทรหรือทะเลนั่นเองนะครับบ้านเราเรียกกันว่าเจ้าแม่ทับทิมแต่ว่าคนแถวนี้เราเรียกกันว่า หมาโจ้ภาษาจีนกลางแต่ภาษาจีนฮกเกี้ยนหมาเออเออหมาหมาโจ้ภาษาฮกเกี้ยนภาษาจีนกลางเรียกว่าหมาจู่ก็คือองค์เดียวกัน
หมาโจ้เออเออ
นะครับเราขอเรื่องอะไรขอเกี่ยวกับการเดินทาง หรือการค้าขายสมัยก่อนตรงนี้เลยออกไปประมาณสักหนึ่งไม่ถึงหนึ่งกิโลจะมีแม่น้ำอยู่ แม่น้ำสายหลักใหญ่ๆของไทเปนะคนจะเข้าออกไปค้าขายไปเดินทางไปค้าขายสมมติประเทศไทยหรือมาเลเซีย ไปที่สามสี่ปี หาไหว้ท่านก่อนขอให้เราเฮงๆรวยๆกลับมานะเอาเรือของสินค้าเรือส่งของไปขายกลับมาโอ้ขอบคุณท่านที่ทำให้เราไม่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 
เจ้าแม่
เอ่อไม่ไม่ตายในครั้งนี้หรือไม่เจอพายุก็ขอบคุณท่านฉะนั้นนี่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเต๋านะครับ อันนี้องค์นี้ ภาษาจีนเราเรียกว่าเทพชูเซินเหนียงเหนียง นะครับ นี่ขอเกี่ยวกับอะไรขอเกี่ยวกับการมีบุตร มีลูกมีหลาน
ป่านนี้ยังจะเอาบุตรอีก
ใคร มีลูกแต่งงานแล้วยังไม่ได้หลานหลานแต่งงานแล้วอยากได้เหลนไม่ได้ขอท่านครับท่านจะประทานบุตรที่
อ๋อ
แข็งแรงไม่ดื้อไม่ซน เป็นลูกที่ดีของพ่อและแม่ให้กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการขอตรงนี้ต้อง ตั้งใจขอไม่ว่าขอคือต้องตั้งใจอ่ะต้องมีความตั้งใจถึงจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนทางฝั่งนี้คือเลขาด้านซ้ายเนี่ยเป็นเลขาของท่าน เทพซื่อเซินเหยียงเหนียงเขาบอกว่าไหว้ท่านเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวจะไปขอให้ก๊อฟหน่อยให้ก๊อฟกับนัด
ไหว้ เพราะว่าเลขาของท่านนั้น ไว้ช่วยเราบอกว่า นะ เนี่ยไม่ได้ สมัยก่อนเนี่ยเวลา เวลาสมัยก่อนเนี่ย นะสีชมพูกับสีขาวเนี่ยนะคือ ก็เลยเก็บข้างไม่ให้เข้าแล้วที่ท่านเห็นวางอยู่ข้างๆนั้นคือคนที่ประสบความสำเร็จในการ
จำไว้นะขอไว้ต้องมาแก้นะเนี่ย
ให้ได้เถอะ
<laughs> ให้ได้เฮ้ย
ให้ได้เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ก็ต้องมาแก้อีก
อ่าต้องมาแก้นะดอกไม้อ่ะ
สาวก็ดีหลานชายก็ได้หลานสาวก็ดี
จำมาจากเมืองไทยอะไรอย่างนี้อยู่
ไม่ไม่
ไม่จำเป็นว่า
ของของผมอะนะอ่าที่เมื่อวานที่ไปไหว้
อ่า
นะ
คน
ไปไหว้ให้เพื่อน
อันนี้ขอเฉย
ไม่ไปไหว้ให้เพื่อนเสร็จแล้วก็เอ้ยนึกอีกทีเอาไปหาแล้วเวลานั่นมันจะต้องมาที่นี่บอส
ๆอ่า เอาเราขอเราไม่ได้บนไงเรา
ไม่ก็เลยบอกกับเขาไงบอกว่า
ขอขอเขาตัวไปนะอ่า
ขอขอไปไหว้ที่นครสวรรค์ได้ไหมเพราะเจ้าพ่อกวนอูที่นู่นก็มีใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า
อ๋อได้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 
แล้วก็ปวกป่วย
คนนะครับอาจารย์อธิบายเรื่องกัน
ปวกป่วยที่แรกเสียป่วย ที่ที่สองปวกป่วยพอที่เป็น
อ่ามีเทพสี่องค์ที่เราจะกราบไหว้ขอ
ไม่ป่วย
เราขอไงเราไม่ได้บนไง
พรนะครับท่านครับ แต่ว่าตรงเนี้ย จะมีหนุ่มสาวเยอะหน่อย นะครับโดยเฉพาะองค์สุดท้าย นะครับการขอเทพต่างๆอะไรพวกนี้บางทีจะขอเสี่ยงเซียมซีเนี่ยนะ เราจะต้องโยนถามท่านก่อนว่าท่านให้ไม่ให้บางทีโยนถามถามเสร็จเรียบร้อยโอ้การโยนออกมาผลลัพธ์อย่างที่บอกวันนั้นจำได้ไหมครับถ้าโยนครั้งแรกออกมาเป็นหยินหยางท่านให้ ถ้าออกมาเป็นคว่ำๆหรือหงายๆท่านไม่ให้มีสิทธิ์โยนทั้งหมดสามครั้งเมื่อโยนกันเสร็จเรียบร้อยเมื่อเสร็จเรียบร้อยบางคนก็ไปเอาใบเซียมซีมาแล้วก็เออไปไปเสี่ยงเซียมซีไม่ใช่ไปเสี่ยงเออเสี่ยงขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็ไปดูใบเซียมซี เลือกเอาใบเซียมซีไปให้อาจารย์ดูอันนี้ผมดูไม่ได้นะผมบอกว่าพวกนี้เป็นของปลอมสับมุกอาจารย์ยังต้องเปิดตำราดูและมีสิทธิ์ขอก็คือบางคนบอกว่าถามอาจารย์ถามว่าคุณขอเรื่องอะไร ขอตัวทั่วไป องค์เทพไม่รู้หรอกครับตัวทั่วไปขออะไรต้องขออย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นอย่างเช่นว่า ผมลงทุนกับเพื่อนคนละยี่สิบล้านเพื่อลงทุนทำตรงเนี้ย ถามท่านว่าจะมีสิทธิ์โดนโกงไหมแล้วหรือจะประสบความสำเร็จไหม อะไรเงี้ยหรือฉันคนคนนี้ที่เป็นแฟนเราอ่ะเป็นเนื้อคู่ของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถามท่านอย่างเงี้ยเป็นอย่างเดียวได้ นะครับอย่าไปถามแบบองค์รวมนึกไม่ออกอะไรก็ได้ท่านแล้วสุดท้ายนึกไม่ออกออกมามันก็จะเป็นความๆหงายๆเนี่ย นะครับไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นหนึ่งจิตใจต้องแน่วแน่นะครับอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้คือเทพสามตาในวันความเชื่อของคนคนจีนนั้นนะครับ หรือชาวพุทธเหล่านี้แหละหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับเราจะต้อง ไปอยู่สองทางทางแรกคือขึ้นสวรรค์ทางที่สองคือลงนรกภูมิ ปฏิบัติดีทำตัวดีก็กลายเป็นคนสวรรค์เมื่อปฏิบัติตัวไม่ดีก็จะกลายเป็น สัตว์นรกอยู่ในแดนนรกฝั่งนู้นจะเป็นพระกสิทธิขันธ์ผู้ดูแล
มีตั้งหลายองค์นะข้างใน
อืม อืม เขาถึงกี่โมงนะลืมไปแล้ว
เอ่อตอนนี้ตอนมาถึงนี่แปดโมงครึ่งใช่ไหมเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
ก็จากวัดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดินออก
ไปไป
ไป เดี๋ยวถามอาชางดิว่าออกตรงนี้ไหม ช้างอยู่ไหนอะ ช้างอยู่โน่นอะไปถามอาช้าง
ออกประตูนี่แหละนะ
นู่นอะอาช้างอยู่โน่นอะ
ออกประตูนี่แหละประตูประตูที่ประตูเสือ
ไอ้ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ขึ้นไปหน่อย นี่เหลือนิดเดียวนะ
ถือไว้ก่อน เอาตรงนี้ดีกว่า ต้องรีบ ไปถ่ายให้นำตอนไปอยู่ข้างหน้า ถ่าย เหมือนกับบ้านเราอะนะเหมือนซื้อมาจากหน้าวัดอะนะ
อืม
จบละ